ซูเปอร์แกฮีโร่พลเมืองเราไม่แค่ทำไมมีพลังวิเศษเรามีพลังทางใจเคารพสิทธิ์ของใคร หน้าที่ต้องไม่หาย เราคือ Super Citizen
การ์ตูนส่งเสริมความรู้รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เกี่ยวกับหน้าที่พลเมือง เรื่อง Super Citizen ฮีโร่พลเมือง
ผมชื่อต้น Super Thing ฮีโร่แห่งเหตุผล คิดไว แก้สถานการณ์ได้อย่างเป็นระบบ
หนูชื่อออม Super Care ฮีโร่ผู้ใส่ใจ และเข้าใจผู้อื่น รักความสะอาด และความเป็นธรรม
ผมชื่อลักยิ้มตัวป่วนผู้เห็นแก่ตัวที่เปลี่ยนได้ไม่ชอบกฎมักยุเพื่อนให้ไม่ทำตามกติกา
พบกับความสนุกของเราได้เลยค่ะ
ณ สนามฟุตบอลเด็กๆวิ่งกรูลงสนาม
ผมจองแล้วนะครับ
เฮ้ ฉันมาก่อนต่างหาก
เด็กๆเริ่มทะเลาะผลักกัน ขยะปลิวเกลื่อนเต็มสนาม
ใครเร็วใครได้ เตะเลย สนุกจะตาย
แบบนี้ไม่สนุกเลย ทุกคนต้องมีสิทธิเท่ากันสิ
แต่รักยิ้มไม่ทำอะไรเลย เอาแต่เล่นอย่างเดียว อย่างนี้ไม่ยุติธรรมนะ
ฉันจะเล่นใครจะทำไม
เมื่อสิทธิถูกใช้โดยไม่ทำหน้าที่ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นกับเด็กๆ สิทธิของเราคือได้เล่น แต่หน้าที่คือต้องเคารพกติกาและช่วยกันดูแลสนาม ทิ้งขยะให้ถูกที่ ลักยิ้ม จอมป่วน วิ่งเหยียบขยะลื่นล้ม
โอ้ยใครกันนะ ทิ้งขยะที่สนามนี่
นั่นไง เพราะคนอย่างพวกเธอไง ทำให้สนามสกปรก สิทธิของเราคือได้เล่น แต่หน้าที่คือต้องเคารพกติกา และช่วยกันดูแลสนาม ทิ้งขยะให้ถูกที่
ทำไมโทษเราแบบนี้
ก็เธอกินขนมแล้วไม่ทิ้งลงถังขยะ ขยะพวกนี้ก็ปลิวเข้ามาในสนามน่ะสิ
เธอทำแบบนี้ คนอื่นที่รักความสบายก็เอาแบบอย่างเธอสิ
แล้วไงล่ะ
ลักยิ้ม จอมป่วน วิ่งไปล้มไปเจ็บตัวมากยิ่งขึ้น
โอ้ยยอเจ็บจังเลย
ต้นและออมมองหน้ากันแล้วยกมือขึ้นพร้อมกัน
ถึงเวลารวมพลังแล้ว
ฮีโร่พลเมือง ปฏิบัติการ
แสงวาบ เด็กทั้งสองแปลงร่างเป็นฮีโร่
ฉันคือซูเปอร์เต็ง
ฉันคือซูเปอร์แคร์
เราต้องตั้งกติกาชัด ๆ เช่น ใครเก็บขยะเสร็จแล้ว จะเล่นสนามได้
เราจะติดป้ายไว้ให้ทุกคนจำว่าสิทธิ เท่ากับได้เล่น หน้าที่ เท่ากับดูแลสนาม
เด็กคนอื่นๆเห็นด้วยในข้อตกลงนี้เด็กๆช่วยกันทำสนามสะอาดและต่อคิวเล่นสนามฟุตบอล พลเมืองดีเริ่มจากใจเปลี่ยน ลักยิ้ม กลับใจเป็นพลเมืองที่ดีได้ เพื่อนเพื่อนก็ยอมรับ เรื่องวุ่นวุ่นก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลย
จะยากอะไรแค่เก็บขยะ ทุกคนทำได้ ฉันก็ทำได้
นักเรียนช่วยกันทำความสะอาด หลังจากทำหน้าที่ที่รับผิดชอบเสร็จก็มาเล่นสนามอย่างมีความสุข
เมื่อเราทำหน้าที่สิทธิของทุกคนก็เกิดขึ้น
กติกาไม่ใช่ข้อจำกัด แต่คือพลังให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
พลังของฮีโร่ Super Citizen ฮีโร่พลเมืองที่แตกต่างจากเด็กทั่วไป ไม่ได้อยู่ที่พละกำลังหรือเวทมนต์ แต่คือพลังทางคุณธรรมและความรับผิดชอบที่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้จริง ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในบริบทของการอยู่ร่วมกันในโรงเรียนและสังคม
ข้อคิดสำคัญเมื่อเราทำหน้าที่ สิทธิของทุกคนก็เกิดขึ้น กติกาไม่ใช่ข้อจำกัด แต่คือพลังให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
Super Super ฮีโร่พลเมืองเรามีแค่ทำไมมีพลังวิเศษเรามีพลังทางใจเคารพสิทธิ์ของใครหน้าที่ต้องไม่หายเราคือ Super Citizen เมื่อหัวใจเปลี่ยนไป โลกก็เปลี่ยนได้จริง แค่เริ่มจากตัวเราสิ่งดีๆก็มาเอง Super Citizen ฮีโร่ในหัวใจ ใครๆก็เป็นได้ ถ้ารับผิดชอบและเข้าใจ